ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนนะครับแล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่เข้าข่ายการกระทำความผิดต่อกฎหมายจริง นะครับแม้ว่าจะมีโทษ ไม่สูงนักนะครับคือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีแต่ว่าผลเสียหายในทางแพ่งในทางสัญญาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมกับคณะพนักงานสอบสวนก็ได้ตัดสินใจมีหนังสือ ถึง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับในฐานะท่านเป็นเจ้าของอำนาจ นะครับผมผมกำลังจะเรียนว่าเรื่อง บี ที เอส ที่แถลงเนี่ยมีสองมิตินะครับมิติหนึ่งก็คือมิติแจ้งข้อกล่าวหาโดยอัยการให้ความเห็นชอบแล้วกับสิบเอ็ดท่านเก้าท่านเป็นบุคคลธรรมดาอีกสองท่านเป็นนิติบุคคลสองท่านใช่ไหมท่านประธานสองท่านเป็นนิติบุคคลนะครับ ตั้งแต่ท่าน ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรองผู้ว่าปลัดทั้งปลัดเก่าปลัดใหม่ไล่มานะครับตามชื่อนี่คือมิติแรกคือเรื่องทางอาญา มิติที่สองนะครับ ดี เอส ไอ เราพิจารณาแล้วเห็นว่าเมื่อเรื่องนี้มีมูลทางอาญาเนี่ย เราก็ควรที่จะแจ้งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้มีอำนาจในการ อนุญาตอนุมัติสัมปทานรายนี้นะครับให้พิจารณาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของท่านซึ่ง ก็สุดแล้วแต่ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยท่านจะดำเนินการอย่างไรนะครับท่านอาจจะ ใช้สิทธิ์ในฐานะท่านเป็นเจ้าของอำนาจเนี่ย กล่าวอ้างนะครับบอกเลิกนิติกรรมคือสัญญาที่ทำกันไว้เลยก็ได้นะครับหรือท่านอาจจะสั่งการให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครดำเนินการ ทำนองนั้นก็อาจจะเป็นได้อันนี้ก็เป็นดุลพินิจของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแต่ในฐานะ ดี เอส ไอ เนี่ยเราพบความผิดในเรื่องนี้และพบความไม่สมบูรณ์เนี่ยนะครับเราก็จำเป็นที่จะแจ้งท่านเพื่อให้ท่านดำเนินการตามอำนาจหน้าที่เพราะฉะนั้นเรื่อง บี ที เอส เนี่ยเรามีมิติที่แถลงด้วยกันสอง สองส่วนนะครับ ส่วนเรื่องช่องสามเนี่ยนะครับก็